อ่ะฝนพร้อมแล้วครับก่อน
ผมผมทำแล้วครับ
วิ่
พูดอีกไหม
วิ่โอ้โหเห็นไหม
พูดอีก
ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราขึ้นทีหลังนะแล้วขึ้นสายเราก็จะได้นั่งแป๊บเดียวเลยเหรอ เออเตไม่ได้เตเองเตไม่ได้กะ น้องร้องไห้ไม่ได้ขึ้นรถไฟเออไม่ได้ขึ้น อ้า เออน้องให้นะสอง เออน้องน้องบ่ใครขึ้นนะ ไม่มีความจิ้วกะ สองมันจิ้วมีความจิ้วกะ นั่น นั่น ว้าย
พูดอีก
ติ้ว ติ้ว มันจะแตะมันจะแตะกัน ทำหน้าหมูอะหน้าหมู หน้าหมูหมูนะ
เหลือเลย เหลือแล้ว
เกียกรถนะเกียกรถหายเลยนะ ระวังเกียกตกนะ
โอ้
โอ้หมดละ